แม้งานบูรณะเสร็จสมบูรณ์ หากทุกวันก่อนพระราชพิธีสำคัญจะมาถึง พระมหาพิชัยราชรถยังต้องมีการดูแลอย่างดี เก็บรายละเอียดทุกวันแม้สีทองหลุดร่อน เพียงรอยเสี้ยนไม้ก็ต้องปิดแผ่นทองคำแต่งเติมให้สมบูรณ์ทุกตารางนิ้ว ความประณีตสมพระเกียรติของราชรถราชยานได้ผ่านสายตาคณะทูตานุทูตจาก 65 ประเทศ ที่กระทรวงวัฒนธรรมเชิญเข้าเยี่ยมชม การก่อสร้างพระเมรุมาศและการบูรณะราชรถราชยาน พร้อมรับทราบข้อมูลสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่การจัดสร้างพระมหาพิชัยราชรถในสมัยรัชกาลที่ 1 รวมถึงความหมายของศิลปกรรมประกอบ เช่นไม้แกะสลักรูปเทวดา ครุฑและพญานาค สัญลักษณ์แทนการเสด็จกลับคืนสู่ทิพย์สภาวะ อันเป็นคติความเชื่อที่มีร่วมในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์
The late king of Cambodia, Norodom Sihanouk, he passed away,
เอกอัครราชทูตกัมพูชา
and we prepared the funeral, the cremation like
ประจำประเทศไทย บอกว่า ครั้งพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุสวรรคต
here. So it is not so strange from
ที่กัมพูชามีการจัดพระราชพิธีพระบรมศพเพื่อถวายพระเกียรติเป็นครั้งสุดท้ายแด่พระมหากษัตริย์ เห็นความคล้ายคลึงกับพระราชพิธีในไทยหลายอย่าง แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่มีร่วมกันในภูมิภาค
It is an important moment for the rest of the world as well. One sees a lot of similarities in beliefs
เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยกล่าวว่าพระราชพิธีพระบรมศพมี
in Thailand,
ความหมายอย่าง
a lot of similarity to the beliefs in India.
มากเพราะ นอกจากเป็นการแสดงความ เคารพ อย่างสูงสุด
There's a lot of similarity between the Ramakien
ยังเห็นถึงความเชื่อมโยงทางความเชื่อระหว่างอินเดียและดินแดน
and the Ramayana. There are clear differences as well.
ต่างๆในเอเชีย ผ่านสัญลักษณ์ในงานศิลปกรรมเช่นครุฑสะท้อนความเชื่อเกี่ยวกับสถานะของพระมหากษัตริย์
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมยืนยันนะคะว่าการเข้าเยี่ยมชมของคณะทูตานุทูตครั้งนี้ได้รับการตอบรับอย่างดี และทำให้มีจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยจัดขึ้นมาค่ะ ซึ่งเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะจึงยังมีการแจกหนังสือเล่มนี้ค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือรวบรวมคำศัพท์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อการเผยแพร่ในระดับสากลค่ะ
คณะทูตกว่า 170 คนจาก 65 ประเทศ ยังเข้าชมการจัดสร้างพระเมรุมาศและอาคารประกอบ โดยมีวิทยากร หม่อมราชวงศ์จักรรดิจิตรพงศ์อดีตปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นวิทยากรให้ความรู้ เพื่อให้พระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์ ได้รับการถ่ายทอดในสากลอย่างสมพระเกียรติ กริษฐา ดีมี ThaiPBS รายงาน